พี่วีวีโอเลตพากย์เสียงสเมิร์ฟได้ดีมากๆ และเรื่องนี้สนุกกว่าที่ผมคิดเยอะมากๆซันนี่ดูอะไรดูมาแล้วครับกับรอบสื่อของหนังเรื่องสเมิร์ฟของปี 2025 อย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปครับว่าพี่วีวีโอเลตเนี่ยพากย์เสียงสเมิร์ฟได้ดีมากๆ ช่วงนี้ครับหนังหลาย ๆ เรื่องเนี่ยเอาดาราเอานักแสดงเอาศิลปินเนี่ยมาพากย์หนังเยอะมากๆนะก่อนหน้านั้นที่ผมชมจูราสสิกไปได้พี่ณเดชน์เนี่ยมาพากย์ก็ทำได้ดี แล้วก็โดดมาเรื่องนี้เลยนะคือเรื่องสเมิร์ฟครับได้พี่วีวีโอเลตเนี่ยมาพากย์ทำได้ดีเหมือนกันทำให้เห็นถึงการ casting เสียงที่ดีนะและเข้ากับตัวละคร นอกจากเรื่องพากย์แล้วครับหนังเรื่องนี้ก็สนุกมากๆ โดยที่ผมไม่ได้คาดหวังอะไรเลยนะ แต่ว่าสนุกมากจริงๆ คือต้องบอกก่อนว่าตัวสเมิร์ฟเนี่ยผมรู้จักมันนานมากๆ แต่ผมไม่ค่อยได้ดูนะคือดูแค่ผ่านๆอะไรแบบนั้น แต่อันนี้น่าจะเป็นหนังสเมิร์ฟที่ผมดูครั้งแรกนะและมันสนุกมากๆ คือเรื่องนี้มันแฝงข้อคิดไว้เยอะมากๆ แต่สิ่งที่เรื่องนี้นำเสนอคือการค้นหาตัวเอง ข้อคิดนี้เหมาะกับเด็ก ๆ หรือว่าวัยรุ่นหน่อยนะ ที่ยังหาตัวเองไม่เจอในที่นี้หมายถึงแบบว่าความถนัดของตัวเอง ว่าตัวเองเนี่ยชอบอะไ